เรามาดูกระโปรงหางปลาแยกชิ้นด้านหลังนะคะ ด้านหน้าเราจะไม่แยกนะคะ เราจะแยกชิ้นด้านหลัง นี่คือแพทเทิร์นที่เรายังไม่แยกนะคะ แต่ช่างได้ตัดออกไปแล้วนะคะ แต่ว่าช่างจะทำให้ดูตอนที่เรายังไม่ได้แยกนะคะ จุดที่เราจะแยกนะคะคือ ตรงเกล็ดด้านหลังนะคะ เราตีตรงลงมาเลยถึงชายเลยนะคะ ถึงชายกระโปรงของเราเลยนะคะ ส่วนฝั่งทางนี้จะเป็นกลางหลังนะคะ ตรงนี้จะเป็นตะเข็บข้างนะคะ กลางหลังตรงนี้เราจะตี หางปลามาหาจุดที่เราตีสอบเข้ามาเซนครึ่งตรงนี้นะคะ เราตีสอบเข้ามาตรงนี้เซนครึ่ง เราจะตีออกไปตรงนี้ สี่เซนครึ่งนะคะ นี่คือจุดกลางหลังนะคะ ส่วนตะเข็บข้างตรงนี้ ตีสอบเข้าไปเซนครึ่งเหมือนกันค่ะ แต่ว่า ตีหางปลาตรงนี้เราจะตีที่เก้าเซนนะคะ ตีเฉียงออกมาเก้าเซนนะคะ จุดกึ่งกลางก็เหมือนกันนะคะ จุดกึ่งกลางก็เหมือนกัน จากจุดกึ่งกลางตรงนี้นะคะ ตีออกมาเก้าเซน ตีออกไปเก้าเซนนะคะ ทีนี้เราจะเอากระดาษมาแทรกนะคะ กระดาษมาแทรก เราจะตัดเส้นนี้นะคะ กระดาษที่เราเอามาแทรก เราจะกลิ้งเส้นนี้นะคะ เราจะกลิ้งเส้นนี้ออกไป แผ่นที่เราเอามาแทรกนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ตัดออกไปคือเส้นนี้คือเส้นที่เรากลิ้งออกจากเส้นนี้นะคะ เราจะแยก แพทเทิร์นกระโปรงหางปลาแบบนี้นะคะ จะแยกเป็นคนละชิ้นแบบนี้นะคะ เราตัดแยกออกมาแล้วนะคะ จะได้กระโปรงหางปลาสวยๆนะคะ นี่คือชิ้นหลังนะคะ ชิ้นหน้าเราจะไม่แยก เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูอีกครั้งนะคะ เราจะตีสอบเข้าไปตรงนี้นะคะ ตรงสะโพก เราวัดลงมาตรงนี้ เอวเข่ามาถึงยี่สิบ เราตีขึ้นไปสามนิ้วครึ่งนะคะ จุดที่เราจะทำหักหางปลา ตรงนี้เราจะตีเข้าไปเซนครึ่งนะคะ ข้างหลังก็เซนครึ่งเหมือนกันนะคะ ตีหางปลาข้างออกมาเก้าเซนนะคะ ตีหางปลาจุดกลางหลังออกไปสี่เซนครึ่งนะคะ จุดกึ่งกลางที่เราจะตัดแยก เส้นนี้ตีลงมาเก้าเซนนะคะ เส้นนี้ตีลงมาเก้าเซนนะคะ แล้วเราจะเอากระดาษแทรกตรงนี้นะคะ เส้นนี้คือเส้นที่เราจะตัด เส้นนี้คือเส้นที่เราจะกลิ้งออกไปแผ่นที่เราเอามาแทรกนะคะ เราตัดเส้นนี้ออกไปก็จะได้แบบนี้นะคะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ เวลาเราไปวางผ้าเราจะตัดแพทเทิร์นเป็นสองชิ้นแบบนี้นะคะ นี่คือเส้นเส้นที่เรากลิ้งออกจากเส้นนี้นะคะ เราได้กระโปรงหางปลาแยกชิ้นด้านหลังแล้วค่ะ ชิ้นหน้าเราจะไม่แยกนะคะ นี่คือชิ้นหน้านะคะ ข้างหลังเซนครึ่งข้างหน้าก็เซนครึ่งเหมือนกันนะคะ เราได้กระโปรงหางปลาสวยๆแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราจะไปวางผ้านะคะ เสร็จแล้วนะคะ แพทเทิร์นกระโปรงหางปลาสวยๆของเรานะคะ